เราไม่ได้รู้ไม่ได้ยินนะ
อ้าว
เออ
เราตื่นเพราะอะไรรู้ไหม
ถ้าวันนั้นถึงวันนี้คงไม่มีเสือนะ
ตื่นเพราะอะไรมัน
เราตื่นเพราะเราฝันว่าแม่
อ่า
เราตื่นเพราะว่าเราฝันว่าแม่มาห้องที่มาที่ห้อง
แม่
อ่า
เออ
มาปลุก
แม่มาปลูก
แม่มาปลุกโอ้
เออ
อุ้ยขนลุกเลย
แล้วก็ตื่น
อันนั้นคือเราฝันว่าแม่มาที่ห้อง
เออ
เออ
อ่า
แม่ก็มาเรียกอยู่หน้าห้อง
<chuckles>
เออ
เออ
นั่นแหละเราถึงเปิดถึงลุกขึ้นมาแล้วก็เดินเดินเดินไปเปิดประตูรปภ พี่ไฟไหม้ไฟไหม้
พี่
<laughs>
เหรอ
เออลงไปดูลงไปเร็วแล้วพี่ลงไปเหลือพี่คนเดียวแล้วรปภอย่างนี้เอ
เออ
โอ้โ
อ
เออ
ฮ
แล้วลิฟต์มันใช้ไม่ได้ใช่ไหมวันนั้นอ่ะ
แล้วเจ้าอะไรไง
อืม
เออแล้ว
เออถ้า
ก็เดิน
ก็วิ่งเลย
ไฟไหม้
ลงบันไดเลื่อนไอ้เดินลงบันไดไอ้นี้ไฟอ่ะ
เออหลับอยู่ยังหลับอยู่
ยี่สิบเอ็ดขั้น
ยังหลับอยู่
ยังรับ
ตื่นแล้วตอนนั้นตกใจ
เหรอหรือว่ายังไม่ตื่น
แล้วอะไรที่หยิบได้
ไม่ไม่เขาไม่ให้หยิบอะไรนกเร็ว
ไม่
บ่
ไม่มีอะไรต้องหยิบ
อย่างเดียว
กระเป๋าตังค์ไม่เอามาเหรอโทรศัพท์
ไม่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 อะไรเลยมีโทรศัพท์อันเดียว
เอา
อ่า
หยิบที่หยิบได้ตอนนั้นวันนั้นอ่ะโทรศัพท์อัน
อ่า
อ่า
เดียว
อืม
เขาไม่ให้ถืออะไรเขาให้รีบลงทันทีเอาชีวิตรอดก่อน
ให้รีบเร็วที่สุด มัน มันหาตรงที่พอเขาลงมาปุ๊บพอลงมาถึงข้างล่างหน้าคอนโดปุ๊บเอาคนเป็นรอยอยู่ข้างหน้าคอนโด
อืม
เขาต้องคิดว่าโอ้ไอ้นี่มันยังรอดอยู่เนาะ
เออก็เป็นเนาะ
<chuckles>
พี่ชายไอ้ปุ
นี่แหละ กำลังบอกอยู่
เออ
อันนี้คืองานที่ป้าฝากไว้ก่อนเดิน
ใช่
ใช่
ทาง
ใช่
ไอตอนฟังด้วยกันนะเข้าใจพอป้าออกรถไปเท่านั้น
ใช่
เออ
แหละมองหน้ากันเลย
งงเหรอ
ไม่เสือเคยวัดกับป้าอยู่
อ่า
<laughs> ใช่
เสือน่าจะเข้าใจอยู่
เออก็
อ่าอันนี้คือความสูงของอ่าด้านบนใช่ไหม
อ่า
นี่ไม่
อืม
ไม่ใช่ มันต่อจากอันอันห้าแถวอะข้างบนอะ
เดี๋ยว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 ให้หนูเล่าก่อนคือป้าพูดนะเข้าใจอยู่
อืม
แต่ตอนนี้คือคำถามของหนูนะหนูมีคำถามว่า
อืม อืม
ป้าบอกว่าไอ้หลักหนึ่งอ่ะให้มาต่อต่อกับหลักห้าแต่ตอนที่พี่กับกับป้า ดึงกันอ่ะ
อืม
ดึงกันจากต้นไม้
ต้นไม้
เออ
นี่แหละหนูไม่เข้าใจตรงนี้
ไอ้นั่นเขาดึงกันเข้าๆเฉยๆ
อ๋อก็แปลว่าก็คือว่าพอหลักห้ามาถึงริมริมตรงนี้ใช่
เออเขาให้
ใช่ใช่
ไหม
ดึงจากหลักห้าไป
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็เริ่มจากหลักห้าลงมาที่จุดขึงเชือก
เลย จุดกลาง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อืม
ป้าพูดแบบนั้น
ก็คือ อ่า
แต่ความเข้าใจหนูว่าเอ้ามันมันก็จะเป็นขอบ
ก็เป็นตามวาดนั่นแหละเป็นตามวาดนั่นแหละเสือห้าก็แล้วก็ขึ้นมาเม็ดหนึ่งนั่นแหละ
ขอบ ขอบขอบข้างมาอย่างนี้นะ
ตามวาดนั่นแหละ
เออก็ถูกแล้ว
อ่ากระทืบแล้วนั่นน่ะตามวาด
ก็คือเริ่มที่หนึ่งเมตร
มาถึงที่ให้
นั่นแหละ
อืม
ให้ให้ให้
มาถึงห้าสิบเซน
ใช่แต่ตรงนี้พี่
อืม
อืม
ก็วิสกะมา
อ่า
อืม
อืม
จะจะให้เรียงติดกันหรือไม่ติดกัน
ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องติดกาวด้วย
ติด ติด
อืม
เรียงติดกันแต่ว่าไม่ไม่ต้องติดกาวปักหลัก
ใช้ใช้ปักหลักเอา
ปักหลักไว้
เอา
ไม่ต้องติดกาว
ปักหลัก แต่เราต้องดึงให้มันได้ให้มัน
ต้องเรียงติดกันเหรอ
อืมเสมอ
อืม
อืม
ต้นอะเสมอต้นเลขหนึ่งมาแล้วก็เลขสอง
ไล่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 
เลขสาม
ไล่
ลงลงลง
เลขสี่
ๆ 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 ๆลงมาอย่างงี้นะ
ลงลงลงมา
ไล่มา
slope slope น่ะ
พี่พอเข้าใจแล้วทำได้ไหมมั่นใจไหมแต่ตัดได้มันได้เลยนะถ้าตัดแล้วมันเสียเลยนะ
มัน มัน
เออ
มันมันมีมันจะ ค่อนข้างยากเพราะว่าอะไรน้อย
ใช่
มันระยะทางเนี่ยมัน
มันเป็นอย่างงี้
ก็ใช่ไง
มันไกลไง
เออ
ระหนึ่งระยะทางไกลสองเวลาเราไอมาเรียงแล้วดินอะเสมอต่ำเสมอสูง
เออ ใช่
เออ
และทีนี้ถ้าถ้าอันนี้เอาเราเราจะเป็นอย่างนี้เนาะอันนี้ความเข้าใจหนูเนาะสมมติว่าเอาเอาหนึ่งเป็นหลักใช่ไหม
อ่า
เราก็จะย่นลงมา
ลดลงมาลดลงมาเรื่อยๆให้อยู่ระดับ
ย่นลงมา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 
มันจะย่นทันทีไม่ได้
ห้า
นั่น
อืม
มันไม่ได้หรอก
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าจำนวนชิ้นเนี่ย
อืม
มันน่าจะต้อง
มันเยอะ
เหลือ
ใช้เป็นร้อย
เนี่ยระดับสุดท้ายเนี่ยให้มันเป็นหมายเลขห้าที่เราติดตรงนี้น่ะ
นั่น
รู้แล้วแต่หมายความว่าเราจะเริ่มจากหนึ่งปุ๊บเนี่ยเราจะล่นล่นเลยไม่ได้
ใช่
อ่าเราต้องแทะไปเลยเลย
มันจะเริ่มตั้งแต่ประมาณเออหมายเลขหนึ่งเนี่ยประมาณสักสิบอัน
อ่า
อ่า หลังจากนั้นถึงจะเป็นหมายเลขสองเพราะว่า
เลยเหรอ เลยเหรอ
เพราะว่าดินมันก็สไลด์อยู่แล้ว
มันไม่
แม่นบอก
ใช่คืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าจำนวนชิ้นเนี่ยมันเยอะเข้าใจไหมถ้า
อืม
อืม
เราเริ่มหมายเลขหนึ่งแล้วหมายเลขสองหมายเลขสามปุ๊บประมาณห้าหกอันสิบอันอ่ะมันก็ถึงแล้ว
เสือเห็นเห็นเห็นเขาล้อมล้อมล้อมรั้วบนภูเขาไหมที่กระชักหลุมชักกันกระชัก
ถึงเบอร์ห้าแล้วเข้าใจยัง ใช่คือด้วยความที่มัน
มันเป็นขยัก
อืม
มันดินมัน slope อยู่แล้วอ่ะ
โอเค
เราไม่จำเป็นว่าจะต้องตัด ชิ้นนี้
เดี๋ยวติดตามชมในคลิปนะคะเอฟซี
หนึ่งเม็ดชิ้นนี้เก้าสิบชิ้นนี้แปดสิบเจ็ด
ว่า
อ่า
สิบมันทำทันทีไม่ได้
พลังสมองของสวเรา
นะคะไป
อืม
จะทำได้หรือเปล่า
เราจะ
อ่ะ
ไปเข้าครัวไปไปในบ้าน
อ่ะฝากคลิปนี้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ถ้าเกิดข้างล่างมันมันล่นเหลือเหลือคืบนึงอะมันจะได้นะแต่คืออีกอันสุดท้ายป้าน่ะให้มันเป็นเลขห้า
ใช่ อ่าเดี๋ยวให้ เอฟ ซีดูก่อน
อืมเอา